นั่นแหละ นั่นแหละไปครับยังไง โค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผมวันนี้เริ่มเร็วเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเราตามหลังซิตี้อยู่8แต้มนะครับทุกคนแต่ว่าเราแข่งน้อยกว่า1นัดนะเพราะฉะนั้นผมจึงอยากลดช่องว่างนั้นให้เหลือ5แต้มด้วยการเอาชนะเกมนี้ครับและนี่ก็คืออันดับในตารางคะแนนล่าสุดนะครับเป็นโซนด้านล่างนะโอ้โหเซาแธมป์ตัน26แต้มเท่านั้นนะครับตอนนี้แต่ก็ไม่แน่นะไอ้กูก็ชอบ อมไอ้เขาเรียกว่าบ๊วยติดคอ <laughs> ชอบปล้นแต้มทีมใหญ่มาแจกทีมเล็กทุกทีนะครับผมเอาแล้วจังหวะนี้สวยครับดิลอนโซให้มาที่คูเซฟกี้เวเดอร์ดีมากจังหวะนี้ทางขวามีพื้นที่ทำทางหน่อยเพื่อนแล้วไหลไปโอ้ยมี2ตัวเมดิสันยังไงเมดิสันกลับมาที่บ๊อบบาลีบ๊อบบาลีหักขวาแล้วมีพื้นที่แล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม1-0ในนาทีที่11นาที11วิด้วยนะครับโอ้โหเหลือไปเห็นพอดีเมื่อสักครู่เลขสวย เกมผ่านไป20นาทีเนี่ยทาง spurs ยังคงเหนือกว่านะครับผมวันนี้เริ่มต้นด้วยความดุดันนะครับหวังว่าอีก2เกมที่เหลือเนี่ยมึงจะดุดันแบบนี้เหมือนเดิมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ได้ล้ำหน้าครับแล้วโอ้โหจอห์นสันจังหวะนี้ก็ไม่ได้ดูจังหวะทีมเลยนะครับผมเฟอร์นันเดสมาที่ทางหน้าของดามลาลาน่าครับออกมาทางซ้ายอาริโบคืนมาที่คามาดีนครับอาริโบโดนลุม2จังหวะนี้ไปไม่ได้อาแล้วครับดิลอนโซให้เร็วที่บ๊อบบาลีบ๊อบบาลีทางขวามีเพื่อนเติมต้องออกปีกแล้วเราไปรอจบข้างในจอห์นสันยังไงจอห์นสันยังไงไหลมาแล้วยิงด้วยขวาแล้วโอ้โห นึกว่าเข้านะครับลูกนี้ เอาแล้วเกมทางซ้ายของเซาแธมป์ตันครับข้างหน้ามีอยู่1ตัวแต่ว่าแนวรับ spurs นี่อยู่กันครบเลยนะครับผมจะ โอ้โหเกือบไปครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับรูปเกมถือว่าเราเหนือกว่าชัดเจนนะครับผมรวมไปถึงสกอร์ด้วย อูจิ้มสวยมากบาซูก้าจังหวะนี้ยังไงบาลีให้ไปที่คูเซฟกี้จอห์นสันไม่มั่นใจไหลนั่นแหละกูจัดให้แล้วเปลี่ยนทิศทางเรียบร้อยครับผม 2-0 จากบ๊อบบาลีครับ โอ้โห เริ่มครึ่งหลังไปไม่กี่นาทีตอนนี้มีลูกแฮตทริกแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องชมบ๊อบบาซูก้าที่ช่วยตัดเกมจากตรงกลางนะครับผมแล้วบาลีนี่สวนขึ้นมาเร็วเลยครับคือตอนนี้ตำแหน่งดาวซันโวเรานำฮาแลนด์อยู่2ลูกนะครับแล้ววันนี้ได้อีก2ลูกเนี่ยโอ้โห ยังไงนี่ แล้วไม่น่าจะหยุดแค่2ลูกด้วยยังไงครับเวเนอร์มีช่องหาช่องสวยมากแทงแล้วเวเนอร์อุ้ยยังไงเหลี่ยมนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซตกันก่อนคูเซฟกี้ตรงกลางมีแต่ให้ไม่ได้บาซูก้าแทงโอ้ยบ๊อบบาลีจับยาวไปหน่อยครับ มาแล้วครับเขม่าดินกะชากลากมาสุดเส้นแล้วคืนหลังมาให้ที่ลาลาน่าเอ้าโอ้โหเอ้ยล้ำหรือเปล่า โอ้โหไม่ล้ำด้วยนะครับเพลงนี้ทำกันดีจัดมีการเปลี่ยนตัวครับของทั้งสองทีมตูรามให้คูเซฟกี้ตูรามคูเซฟกี้ครั้งหนึ่งแล้วซาแทงเลยอันนี้เรียกอันนี้ผิดเองครับเรียกไม่ตรงจังหวะไปหน่อยนะครับ ทางผู้เล่นของเซาเนี่ยมาดักร้องแต่เมื่อวานเลยนะช็อตนี้อุ้ยทางซ้ายมาอีกแล้วครับขมเหลาดินต้องดวลทักไม่ดวลครับเลือกคืนมาที่อาราลาน่าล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 า นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ 2-1 เลยครับ ข้อดีของการเริ่มเร็วคือกำลังฟิตแหละ ใช่ แต่ว่าข้อเสียคือลิ้นแม่งยังเปี้ยอยู่ <laughs> ลิ้นแม่งพันกันนะครับผม ยังไม่ได้วอร์มลิ้นเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร แมดิสันเอ้ยโทษลาลาน่าครับ ให้ทางซ้าย คืนมาที่ลาลาน่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเอาแล้วทางซ้ายมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยโอ้โหมีคาริโอปัดได้ครับลูกนี้ต้องบอกว่า super save เลยนะครับผม เกือบไปแล้วครับถ้าโดนตีเสมอ 2-2 นี่โอ้โมเมนตัมพังเลยนะแล้วที่เฮ้ยอะไรวะพวกกูจับก่อนจ่ายแล้วนะลาลาน่าเอ้ยแล้วไปปล่อย มันไม่ อย่าดิเฮ้ย ประกบหลวมเกินเอาหน่อยเฮ้ย3แต้มสำคัญเนี่ยบาซูก้ายกมาบาลีมงตั้งสวยโอ้โหค่ามงระดับนี้จะพลาดได้ยังไงคุณเซฟกี้รอก่อนออกซ้ายว่างเลยสวยมากครับเอาจังหวะนี้จะได้โอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วปิดเกมนี้เลยหรือเปล่าลุ้นแฮตทริกแล้วปิดแกเจ้าหูมาจากไหนวะเนี่ยว่ากูเร็วแล้วนะ โอ้แล้วทางซาร์ตันไม่สนใจครับจะสวนเร็วจังหวะนี้พออยู่ที่คาแซนตอกส้นคือมาที่เฟอร์นันเดสครับโอ้โหกูไม่ไว้ใจเกมรักเลย กูลงไปช่วยไล่ดีไหมเนี่ย โอ้ยนั่นไงอย่า โอ้โหกูเซ็งว่ะ อะไรวะกูว่าแล้วเนี่ยแม่งโดนจนได้ โอ้3 นาทีหมดแล้วกูเซ็งว่ะคือโอ้โห โอ้เซ็งว่ะแต้มเดียวครับเกมนี้กูเล่นดีกว่าทั้งเกมอ่ะมาโดนช่วงท้ายครับทุกคนอ่ะ หวังว่าซิตี้ จะไม่ชนะเรตติ้ง 9.9 ให้กูทำดีแค่ไหนวะเนี่ยแล้วโอ้โห แมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซิตี้ชนะอีกโอ้มองในแง่ดีคืออย่างน้อยเรายังแข่งน้อยกว่าซิตี้1เกมนะครับแต่ว่าทุกเกมหลังจากเนี้ยเราต้องชนะให้หมดนะถ้ายังหวังแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ผมคิดว่าผมอยาก challenge ตัวเองว่ะแบบเอาถ้าแพ้หลังจากเนี้ยน้ำหนักเพิ่ม10 โลอะไรเงี้ยผมว่าผมคงตั้งใจน่าดูเกมเมื่อกี้ก็ตั้งใจมากแล้วแต่แม่งมันยังขาดแรงกระตุ้นไปนิดนึงผมเชื่อว่าแฟน spurs ส่วนใหญ่ก็อยากเห็นทีมรักตัวเองคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสักครั้งหรือไม่ก็เห็นนักเตะในทีมตัวเองได้บอลลงดอร์สักคนผมรู้ว่ามันเป็นไปได้ยากเว้ยเพราะว่าแมนยูทุกวันนี้กูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย <laughs> แต่ผมคิดว่าแฟนบอลไก่เดือยทองน่าจะได้เห็นภาพนั้นผ่านตัวละครที่ชื่อบ็อบบาลีว่ะทุกคนเพราะว่า8เกมที่เหลือหลังจากเนี้ยผมจะ challenge ตัวเองเลยถ้าผมแพ้ผมขึ้นเกมละ10 โลเลยเพราะว่าภาพฝันที่ผมวาดไว้เนี่ยก็คือเราจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วบ็อบบาลีจะใส่เสื้อเบอร์7ลงเตะนัดชิงยูโรปาลีกซึ่งตอนนี้ยูโรปาลีกเราเข้ารอบ8ทีมมาแล้วนะครับผมไปเจอกับเฟเนบาเช่และด้วยสถิติส่วนตัวตอนนี้เนี่ยโอ้โหในลีกยิงไป28ประตูแถมยังเป็น top assist ด้วยนะครับคือเอาง่ายๆนะทีมเราตอนนี้ยิงรวมกันทั้งทีมไป32ประตูเฉพาะในลีกนะแต่ว่าเป็นของไอ้บ๊อบไปแล้ว28ประตูโอ้โห ปวดหลังเลย <laughs> และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตอนนี้ stat ของเราเนี่ยมันผ่านเกณฑ์ที่จะเข้าไปรับรางวัลบอลลงดอร์แล้วนะครับโอ้โหเอาเว้ยโค้งสุดท้ายคิดว่า part หน้าก็น่าจะจบแล้วนะครับผมขอใช้การ์ด10 โลมา challenge ตัวเองเลยนะแต่ถ้าผมชนะแล้วคว้า MVP ก็ลง1โลเหมือนเดิมพรวันนี้ผมขอมอบให้แฟน spurs โดยเฉพาะเลยแล้วกันนะครับผมใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับโดยเฉพาะแฟน spurs นะผมขอให้คุณมีโอกาสได้เห็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมรักของพวกคุณคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับตาตัวเองสักครั้งในชีวิตนะครับเกมเริ่มครับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับผมเราบุกมาเยือนทางด้านของเฟเนบาเช่นะเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราชนะขาดเนี่ยเกม2เราก็สบายเลยจะได้มีแรงไปโฟกัสในลีกมากขึ้นนะครับผมบาซูก้าให้เบิร์กวาว ยังไงครับจอห์นสันทองไว้บ๊อบ10 โลนะทองไว้ <laughs> เดี๋ยวอุ้ยสวยตอกส้มเพื่อนนั่นแหละดีมากบาลี โอ้โหต้องงี้ดิวะ <laughs> 1-0 จากบ๊อบบาลีครับจริงๆไอ้ challenge 10 โลถ้าเกิดว่าเอาตั้งแต่เกมเมื่อกี้นะอาจจะได้3แต้มนะ <laughs> เดโก้ เนี่ยผมกลัวเนี่ยทางซ้ายผมทำท่าจะวิ่งเติมทีไรแนวรับผมหลุดทุกทีนะครับ ดิลอนโซ่ครับ ยกมาบ๊อบชงให้เพื่อนดีลาซันออกขวานั่นเลยครับจอห์นสันรอทำอะไรไม่ได้มึงรอสวยมากบ๊อบบาลีทางขวามีทางขวามีแต่กูยิงเองแล้วกันกูคมกว่าเรียบร้อยครับผม 2-0 เลยครับโอ้โหตอนแรกกะจะไหลเวเนอร์นะแต่ว่าโอ้ช่องเปิดก็ต้องส่องหน่อยละกันอันนี้เป็นเกมที่2นะแต่เหมือน Energy จะเยอะกว่าเกมแรก <laughs> เพราะคู่แข่งเป็นเฟเนบาเช่มันก็ไม่ได้หมูนะเอาจริงเข้ารอบ8มาได้เนี่ยต้องระวังครับอย่าไปประมาทเด็ดขาดจังหวะนี้คอสติดให้มาเอเดนเชโก้ครับไหลเข้ามาตรงกลางประคองไว้ตรงกลางอย่าให้มันหลุดได้เชโก้ยิงติดบล็อกคอนเดเฟนครับแล้วยอนโซสวยมากยังไงลาซันออกขวาลึกดีจอห์นสันให้เร็วเลยเพื่อนสวยครับพลิกโอ้โหแล้วพลิกหลุดมาเลยครับบาลีบ๊อบบาลีจังหวะนี้ลากมาคนเดียวทางซ้ายมีแต่กูยิงเองอยู่แล้ว3-0 ครับแบบนี้โชเซ่มูรินโญ่มีช็อกอะ <laughs> โอ้20 นาทีลูกทีมโดนไป3แล้วนะครับ แล้วโดนโดยทีมเก่าแกด้วยนะอุ้ยโอซายิกระชากมาแล้วยิงติดเซฟวิคาริโอครับรูปเกมมาแนวนี้เนี่ยคนถามแน่นอนนะครับ <laughs> พี่เล่นความยากระดับอะไรครับปรับบอลยังไงครับทำไมมันดูง่ายจังครับ <laughs> แหมเอาเดี๋ยวกูให้ดูแป๊บนึงนะเอาเพลงนี้ก่อน บาลีให้จอห์นสันได้หรือเปล่าไม่ได้คืนนั่นแหละครับบ๊อบบาลีเข้าซ้ายเข้าเหลี่ยมซ้ายมีช่องปั่นเองแล้วหลุดกรอบครับอ่ะกูให้ดูเลย <laughs> Ultimate เดิมๆ default เลยนะครับผมตรง Simulation เนี่ยก็เป็น custom 50 ทุกอย่างอะนะครับทุกอย่างเลยจริงๆเดิมๆจากโรงงาน CPU Slider นี่ก็เหมือนกันนะครับเดิมๆเลย โอ้ย โอเคเอ้ย โอ้โห ลูกนี้ดีที่เขาวิ่งมาซ้ำแล้วโดนบอลไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับแม่น่าจะเป็นเพราะว่าสนามมันเปียกอะเนาะ ลูกนี้ไม่เต็มเท้าเท่าไหร่แต่ลูกนี้เต็มครับ corner ของทางเฟเนบาเช่ครับจะเตะเข้ามาลูกนี้มงที่เข้าไปแล้วไม่ผ่านแล้วจะยิงโอ้โห เริ่มที่จะตื่นแล้วนะครับทางเฟเนบาเช่เจ้าบ้านบาซูก้ามงที่ไม่ได้ครับแล้วสาดออกมาครับซาบาลีโฉบเล่นได้ไหมไม่ได้ครับติดเฟรดแล้วตรงกลางมาเร็วมาเร็วแล้วยิง ล้ำหน้าเอ้า ไม่ล้ำว่ะไม่ล้ำได้ไงวะ โอ้จ่ายเฉียบเกินแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกครับ อุ้ย เชโก้แย่ไม่แย่ด้วยแล้วยังไงแย่ไม่มีใครแย่แล้วแต่ยังพุ่งปัดได้ครับพี่โรบาซูก้า คืนมาที่พิคาริโอครั้งหนึ่งแล้วหวดยาวบาลีมงได้ด้วยครับจังหวะนี้บาซูก้า ให้ติโมเวเนอร์ครับโอ้โหแล้วไหลแม่ไหลค่ากูจัดแล้วเฟร็ดเก็บเล่นได้ออกไปที่โอซายี่ครับกระชากไปบาซูก้าดักไม่ทันจังหวะนี้มาตรงกลางที่เอเดนเชโก้ทางซ้ายมีเติมแต่ยังให้ไม่ได้ครับคืนหลังมาอัมราบัต คอสติดครับเชโก้คืนเข้าขวาแล้วเทเอาอีกแล้วอย่านะ โอ้นี่ไง ถ้าพวกมึงไม่ชนะเกมนี้นะ กูแตก <laughs> ยอมรับเลยว่าตอนแรกมีความคิดที่จะขออังเก้เปลี่ยนตัวออกไปพักนะเพราะว่านำห่างแล้วตอนนี้กูเปลี่ยนความคิดแล้ว <laughs> โอ้โหเฟสจิ้มเร็วครับแต่ว่าทาง spurs ยังเล่นต่อได้เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยซา บอกว่าแทงเฮ้ยจอห์นสันรอโอ้ยดีมากโอ้โหแต่ให้ น้ำหนักไม่ดีว่ะ สวย ดีเฟสแย่ไม่ถึงครับทางซ้ายเปิดพื้นที่ให้ไปที่เวเนอร์กระชากไม่ได้หรอกคือหลังมาให้ตรงกลางจอห์นสันพลิก ไม่มึงไม่ให้ไอ้คูเซฟกี้วะโอ้เอายังไงเวเนอร์เสาไกลเพื่อน เอาจับยาวอีกโอ้ เชโก้ โอ้สวย ฟานเดอร์เฟนครับผมว่าผมต้องยิงประตูที่4แล้วว่ะกลิ่นแม่งฉุนจัดจอห์นสันดีๆนะมึงกูฝากความหวังไว้กับมึงเลยลูกเนี่ยจอห์นสัน อังเก้ถอดลาสั้นออก <laughs> มึงต้องถอดจอห์นสันครับ ยอนโซ มาเติมช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ดีทางขวาเพิ่มทางขวามีเติมเพิ่มมาจอห์นสันยกมงตั้งสวยมากแล้วจังหวะเดียวผู้ตัดสินทดให้นาทีเดียวนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะจบเกมเรียบร้อยครับผมเป็นชัยชนะของทาง spurs ครับจาก3ประตูของบ็อบบาลีตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเลยนะโอ้โหเกือบไปครับ เอา ถือว่าประเดิมเล็กแรกได้สวยอังเก้ก็นี่ชื่นชมมาชื่นชมบ็อบบาลีแหละแหมแฮตทริกแบกทีมขนาดนี้ชื่นชมยังน้อยไปนะพวกมึงอ่ะ <laughs> หลังจบเกมน้ำหนักก็ลงมาเหลือ 67 ครับผม skill move ได้มาอีก 3 ผมใส่ฟรีคิกกับเพนัลตี้เลยนะมีความรู้สึกว่าจะได้ยิงจุดโทษในยูโรป้ายังไงไม่รู้หุยมีทีมจากจีนติดต่อมาด้วยว่ะแต่ว่าโทษทีนะพอดีผมรวยมากแล้วเพราะนอกจากเงินเก็บของเราที่มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยเรายังเอาเงินไปลงพวกอสังหาด้วยใช่ไหมไปดูดิเป็นไงเหมือนว่าจะยังไม่ถึงเวลานะครับแต่มันมีตัวสตาร์ทอัพด้วยเปล่าวะใช่ไหม นี่ไงโอ้โห ลงทุนไป 630,000 ได้ return กลับมา 570,000 ขาดทุนเดี๋ยวรออะไร <laughs> ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมเอาตังค์ทุกอย่างไปซื้อของเข้าตัวเลยค่าเมเวลิกผมว่าไม่ทันแล้วนะมันห่างเกินไปเพราะเงินตั้ง2ล้านกว่านะปล่อยทิ้งไว้เฉยก็ไม่มีประโยชน์นะครับไปซื้อพวกนี้เติมดีกว่าพวกฮาร์ดบีทวิดีโอโซ่เนี่ยใส่มาให้หมดครับทุกคนครับคือตอนนี้ผมซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ผมจะซื้อได้แล้วนะคิดว่าน่าจะเกือบหมดแล้วหมายถึงตังค์กูเนี่ย <laughs> เหลือ 80,000 แล้วนะครับแล้วค่าเมเวลิกก็เหลือ59ช่างมันไอ้เป้าหมายเนี่ยแม่งทำไม่ได้ละจากการคำนวณเราเวลาไปโฟกัสเกมการแข่งขันในสนามดีกว่าแต่ถ้าใครอยากจะโฟกัสกับงานหรือเล่นเกมให้มากขึ้นเนี่ย OPHTUS ช่วยคุณได้ครับเพราะตัวแว่นจะช่วยกรองแสงสีฟ้าตลอดเวลาที่คุณกำลังนั่งอยู่หน้าจอลดอาการเมื่อยล้าของสายตาและเพิ่มโฟกัสของคุณให้มากขึ้นที่สำคัญตัวแว่นมีน้ำหนักเบามากทำให้คนที่ไม่ชอบใส่แว่นแบบผมเนี่ยไม่ได้รู้สึกรำคาญเลยเวลาใส่ใครที่สนใจอย่าลืมไปเลือกแว่นที่เหมาะกับตัวเองได้ที่เพจ OPHTUS นะครับอย่าลืมใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับผมคุณจะรับส่วนลดอีก100 บาทนัดนี้ถ้าไม่ชนะก็กาแชมป์พรีเมียร์ลีกทิ้งออกไปได้เลยครับทุกคน เกมเริ่มครับทาง spurs เขี่ยเล่นก่อนครับผมถูกจากขวาไปซ้ายนะครับวันนี้มาเยือนทางด้านของวูฟแฮมตันเวอร์เนอร์ทางโอ้ยทางซ้ายว่างเอ้ายังไงได้อยู่นะครอสมา โอ้โห เวอร์เนอร์ ยังไงโอ้ยสวยมากช่องนี้ทางซ้ายเนี่ยให้ง่ายๆไหลมาง่ายๆแล้วก็จบง่ายๆแค่นี้เองโอ้โห 1-0 ครับผมทอตแนม spurs ขึ้นนำจากบ็อบบาลีคนเดิมครับทางวูฟแฮมตันก็โอ้โหเปิดช่องอีกแล้วแต่ดีที่ลูกนี้ตรงตัวบิคาริโอครับ29 ประตูจาก31 เกมนะครับบ๊อบบาลีมาจากคุณย่าเลือกเล่นสั้นครับจังหวะนี้ซาราเบียให้ตรงกลาง มิลัมโบครับยิงด้วยซ้ายแล้วปัดได้ครับ บ๊อบบาลีให้แมดิสันครับแมดิสันเคาะเร็วบาลีเอามีพื้นที่นะขอลองส่องไกลโอ้โห 2-0 ครับ โอ้เกินไปเปล่า เอาทุกอย่างครับลูกปั่นลูกยิงลูกใกล้ลูกไกลเหลือลูกมงเนี่ยไม่ได้มงซะทีโอ้โหอุตส่าห์อัพค่ามงมาซะเยอะนะครับลูกนี้ไม่มีปงมีปั่นอะไรทั้งนั้นอ่ะกดเต็มหลังตีนครับผม สวย แมดิสันมงให้ซา จังหวะนี้คูเซฟกี้ แมดิสันซาคูรูเซฟกี้สวยบาลีแทงแล้วมาเรสอุ๊ย อุ๊ย โอ้ เอา มาเรสเอาอะไรวะ เอา เอา เอาเอา เอาเอาเอา ซาราเบียออกมาทางขวาไหลมาโอเคเอาบาซูก้าไปอยู่ทำไมอะ เอาได้เฉยแล้วยิงโอ้โหดีที่ตรงตัวมีคาริโอครับจังหวะนี้เรียกบอลเร็วเลยครับผม โยนมาบ๊อบสวยโอ้โหเก็บได้หมดอะตัวเล็กแล้วไงวะแมดิสันให้คูเซฟกี้ครับซาคูเซฟกี้มาที่แมดิสัน ช่องตรงกลางยังไม่เปิดเท่าไหร่ครับต้อง ค่อยๆเคาะกันทางซ้ายสวยโอ้โหแม่งเกือบทับจังหวะกันครับแต่ว่าแก้ได้ ดิโรเรนโซให้บาลีหักกลางนั่นแหละบาริสันโอ้โหโล่งขนาดนี้เรียบร้อยครับผม 3-0 ครับพักเลยพักเลยเก็บแรงไปเจอเฟเนบาเช่เลยดีกว่า part นี้จะได้ปิด job ไปเลย2ถ้วยจบเกมชนะไป 4-0 นะครับเป็นขนาดเจอบ๊อบบีดโหมด <laughs> แต่เหมือนวันนี้จะไม่ มันจะไม่ได้ MVP ได้ยังไงไหนดูซิได้หรือเปล่าเหมือนจะไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โหก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวออกมาก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่คือมาลุ้นให้รู้กันไปครับว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศถ้วยนี้นะครับผมสกอร์รวมเรานำอยู่3-2นะครับทุกคนเกมเริ่มแล้วนะครับรอบนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเจ้าบ้านรับการมาเยือนทางเฟเนบาเช่เอาแล้วยังไงได้ทักทายทีมเยือนไหมโอ้โหติดเซฟครับออกสตาร์ทด้วยความดุดันครับ spurs วันนี้แหมช่วงนี้ฟอร์มแรงโทษทีโยนเร็วมาแล้วโอ้โหไอ้กูจะทำยังไงให้มึงโยน corner ตรงๆสักทีวะเนี่ยเอาแต่ยังได้ครับยังไงบาลีให้จอห์นสันแล้วไปที่จุดนัดพบเขาจังหวะนี้มีช่องไหลแล้วยิงจังหวะเดียวหูติดบล็อกครับผมคิดว่าเกมเนี่ยไม่น่าจะ ชนะกันขาดมากนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เลกที่แล้วเนี่ยเฟเนบาเช่ค่อนข้างที่จะจับทางเราได้แล้วนะแล้วนี่ไงแม่งมาเลยโอ้โห 1-0 ครับเฟเนบาเช่ขึ้นนำสกอร์รวมตอนนี้กลับมาเสมอกันที่3-3ครับหนักกว่าตกรอบคือน้ำหนักขึ้นมาอีก10โลท่องไว้บ๊อบท่องไว้อย่าลืมจุดนี้ <laughs> ไปเองเลยโอ้ยหุยเฟสจันโอ้โหลูกที่เข้าที่บอลนะครับผมผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เกมทางซ้ายครับคอสติด คืนไป ค่อยๆเซตขึ้นมาครับทางเฟเนบาเช่ เลอะสวยมากลาซันดีโรเลนโซยังไงครับเล่นกับลาซัน ดีซูมาเบิกว่าว รอนั่นแหละสวยมากจอห์นสัน โทษเลยวะลูกนี้โทษเลย บาซูก้า ไปเองดีกว่า สวย เฟเดอร์ ดี กระแทกสวยจอห์นสัน จ่ายโอ้โหหวานหมูเรียบร้อย มาเด้โอ้ให้มันได้อย่างนี้ครับสกอร์รวมตอนนี้กลับไปขึ้นนำแล้วนะครับผมที่4-3โอ้โหลูกนี้ให้ดีให้ดีสอดดีจบดีครับ เฮ้ย เฮ้ยอย่านะจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วอย่านะ อย่านะโอเคครับแล้วนาทีเดียวเป่าเลยเปล่า โอ้ยังให้เป็นเตะมุมอีก action สุดท้ายของครึ่งแรกครับยังไงจะโดนหรือเปล่าโยนเข้าไปรับ เอา เอ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้โหรอดครับ รอดครับจบครึ่งแรกครับผมเอายังไม่จบอะไรวะนะบาซูก้าโอ้เอาแล้วกินไม่ดีแล้วแบบนี้ โอ้เรียกเปเลยครับ โอ้โหถ้าไม่มีบาซูก้าผมบอกเลยนะ หนักกว่านี้เอา มึงลุกเร็วจัง <laughs> แสดงว่าไม่น่าเป็นอะไรมากแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับส่งทางหน้าของเลกิลอนลงมาแทน โอ้จะจบอยู่แล้วว่ะเซ็งว่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อครึ่งหลังกันเลยดีกว่าครับรู้สึกวงโหวเหมือนกันนะ เราทำซีรีส์นี้มาไม่มีเกมไหนที่เราลงเล่นโดยไม่มีบาซูก้าเลยนะเว้ย แอบเหงานะเนี่ยแม่เป็นเสนาหอยเลยกู เอา ลุยกันต่อในช่วงเวลาที่เหลือครับ ขอติดเชโก้ครับขอไปจังหวะนี้ให้มาแล้วพลิกอย่าปล่อยมันยิงสวยติดบล็อกเลกิลอนให้มาที่เบอร์วาว เวเนอร์ มองแล้วมองแล้วขวาว่างเลย นั่นแหละครับจอห์นสันอย่าให้เสียนะมึงเพน บาลีครับ เติมลึกเลยนั่นแหละไปฝากด้วยกูเชื่อใจเนี่ยแล้วมึงก็ไม่วิ่งอ่ะ speed มีไม่วิ่งอ่ะกูจัดให้ เอียงเอียงเรียบร้อย โอ้ กูจะเป็นไบโพล่า สกอร์รวม 5-3 ครับตอนนี้ สวย เอาอย่านะกูชมมึงไว้เยอะนะ อย่านะซานโซ ให้ดิโรเลนโซครับแทงตรงกลางนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละไปครับ ยังไง ดูดดีทิ้งอู้หู โดนแน่กูบอกเลยใส่สกอร์รอครับพี่น้องจังหวะนี้ ดีด ดีนะที่สกอร์รวมเรานำอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้ามันได้ประตูที่4เร็วเนี่ยก็ไม่แน่นะเพราะฉะนั้นถ่วงได้ถ่วงดีกว่านะครับเบิกว่า ให้มาเลยเพื่อนกูไปมุมธงให้ make sure ดีกว่าเราทำมาขนาดนี้อ้าวแล้วไม่ออกด้วย ยังไง โอเคยังได้อุ้ยแทงได้นะโอ้ดีมากจ่ายแล้วจอห์นสัน ไม่ไหวอะ <laughs> ไอ้เหี้ยผู้ตัดสินทดให้2นาทีครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะถ้ามีก็โหดเกินนะครับผมมงที่เข้ามายังไงเข้ารอบไปด้วยกันทุกคนอ้าวยังอีก เอ้าโอเค จบซะดีนะครับโอ้ spurs ครับผมเข้ารอบรองชนะเลิศจนได้ครับสำหรับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกโอ้โหกว่าจะเข้าได้นี่ก็ทำกูอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงพอสมควรเลยวันนี้ <laughs> เอา part หน้า น่าจะลุ้นเข้าชิงแล้วครับผมเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีตึงมากนะแมนยูนี่ตึงไหม <laughs> เอาจริงนะเป็นก่อนนะเนี่ยแมนยูในเกมมันตึงอยู่นะแต่ว่าภาคเนี่ยผมว่าแมนยูเริ่มสมจริงแล้วแต่ว่าไม่ได้นะเขาก็เข้ารอบนะครับทุกคนแล้วก็ใครอีกกาลาตาสลายเข้ามาอีกทีมหนึ่งเป็นนิชนะครับส่วนพรีเมียร์ลีกก็อย่างที่ทราบกันเนาะแต่ว่าผมคิดว่าสถิติส่วนตัวเนี่ยยังไงยังไงบ๊อบก็ได้ว่ะเพราะตอนนี้แม่งล่อไป30ลูกแล้วเกมที่เหลืออยู่เนี่ยโอ้โหพรีเมียร์ลีก3 4 5 6อีกแค่7เกม คำนวณคร่าวๆ2 part เนี่ยเต็มที่น่าจบได้แต่อาจจะต้องมี part หนึ่งที่ลากยาวหน่อยซึ่งคนดูช่องกูชอบอยู่แล้ว <laughs> เอาอุ้ยเดี๋ยว ก่อนจากกันไป ไปดูการบาดเจ็บบ๊อบบาซูก้าหน่อยดิมึงอย่าเจ็บยาวอยู่ช่วยกูก่อนจะจบอยู่แล้วเนี่ยซีรีส์นี้เอา ยังไง กี่นัด เอา โอ้ อะไรวะเจ็บไหล่พัก2 เดือนโอ้โหปิดเทอมครับบ๊อบ